ทีนี้ก็เรามาลองใส่ดูนะครับรู้สึกว่าเห่ออย่างยิ่งนะครับ
ส่งมาเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ถามไปที่แปดใช่ไหม
รู้สึกว่าเห่อมากนะครับ นี่นี่สวัสดีครับ อยู่ในช่อง SINGHA THE KOP นะครับ ก็อะไรเอ่ย พัสดุส่งมาแล้วนะครับ มันคืออะไร ดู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  The KOP Run โอเคนะครับ อย่างที่บอกเมื่อวานนะครับ วันก่อนนะครับว่าผมเนี่ยได้สมัครงานวิ่งรายการนี้ปีนึงแล้วมั้งนะครับ แล้วก็ไม่สามารถส่งผลได้ครับก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับเลื่อนมาเรื่อยๆ จนณตอนนี้นะครับ ก็ได้เลิกที่จะส่ง
ฮะ
ได้เลิกที่จะส่งมาแล้วนะครับ ส่งของมาแล้ว
ไม่แน่ใจผิดไหมมีผิดไหม
นะครับ ตอนนี้มีอะไร
มีปี
นะครับ
ปีแค่งานอะไรเอง
ตอนนี้มีอะไร ว้าว ได้ของมาสองชิ้นนะครับ ได้ของมาสองชิ้น ไม่สามารถส่งระยะได้ ไหม
เดี๋ยวนะ
นี่ มาแล้วครับ
เออ เดี๋ยวขอดูทีหลังได้ไหมคุณพ่อคุณพ่อขอดูทีหลังได้ไหมคุณพ่อ
นี่ เห็นไหม
ดูให้
The KOP Run สองพันยี่สิบเอ็ด อายะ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 อือหือ L F C Thailand สวยมากครับ ว้าว เรามาดูเสื้อกัน นี่ครับ โย้ยอัตกรสีแก้ว ดูสิพอได้อะไรมา ได้อะไรมา เย้ไปใส่ตัวนี้วิ่งวันนี้ นี่ นี่ แม่ดู โอ้โห
ไหน
The KOP Run มาอีกแล้ว มีคนมีคนอยากแย่งอีกแล้วครับผม
ไหน
เอ้ยให้ดูอ้วนใส่เสื้อด้วยดิ
แล้วมันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
โอ้โห นี่ The KOP Run Thailand
โอ้งั้นคุณเอาใส่ไปเลยเพราะว่ามันเป็นของคุณ
แม่สนใจนี้ ของยาก
โอ้โหโอ้โห สวยมากนะครับ
แม่ดู
โอเคนะครับ ก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ คุ้มค่ากับการลอยคอ อ่ะ
นี่ของพี่ย่า
โอ้ ของพี่ย่าด้วย พี่ย่าบอกของพี่ย่าด้วย โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ The KOP Run Thailand นี่เสื้อนะครับ เสื้อ The KOP Run Thailand อ่ะพี่ย่าเอาเลยมาดิ ได้มาสองชิ้นนะครับ อ่า โอ้โห เย้ยเย้ยเย้ยเหรียญอย่างเท่ อย่างเท่ เหรียญอย่างเท่ สุดยอด เหรียญอย่างเท่ เหรียญอย่างเท่ เย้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  รู้สึกตื่นเต้นจังเลยวะ โอเค ว้าว ไปละ bye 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 SINGHA THE KOP ทีนี้ก็เรามาลองใส่ดูนะครับรู้สึกว่าเห่ออย่างยิ่งนะครับ
ส่งมาเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ถามไปที่แปดใช่ไหม
รู้สึกว่าเห่อมากนะครับ นี่ นี่ ถูกใจมาก SINGHA THE KOP ถูกใจมาก SINGHA THE KOP
อ๋อ ส่งเมื่อยี่สิบสองกรกฎาคมคุณพ่อ
โอเคไหม นะโอเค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 เออ
ส่งเมื่อกี้ใช่ไหม
โอ้เหลืออีกกี่รายการนึงนะเนี่ย โอ้โห สวยมากเหรียญสวยมาก
โอ้เพิ่งขึ้นเมื่อ
ถูกใจจริงๆนะ
เมื่อกี้นี่คุณพ่อ
บ๊ายบาย